พ่อแม่พี่น้อง ชาว เฟซบุ๊ก YouTube ทั่วโลกครับผมวันนี้ผม ใส่ปุ๋ยครับผม วันนี้รับบทบาทใส่ปุ๋ยครับ อยู่สวนตะแก่เหมือนเดิมครับผมอันนี้อยู่ที่ท่าหลวงครับ นี่ครับ ที่ปุ๋ยเราครับผม วันนี้เราก็ใส่ปุ๋ย นี่ครับ ใส่ปุ๋ยทุเรียนบรรยากาศ หลังจากฝนตกครับผม ก็เริ่ม ใส่ปุ๋ยแล้วครับ หลังจากเข้าพรรษาครับผม ต่อไปก็ทำโรยสารทุเรียนครับ เข้าพรรษาแล้วครับผม นี่งามไหมครับ ทุเรียนครับผม ทุเรียน สี่ปีครับผม นี่แหละครับ สุดยอดครับผม ถึงฤดูเข้าพรรษาแล้วก็ใส่ปุ๋ยครับผม เตรียมโรยสารทุเรียนแล้วครับ หลังจาก ออกพรรษาประมาณนี้นะครับโรยสารทุเรียน นี่ครับทุเรียนครับทุเรียนสี่ปีครับพี่น้อง สุดยอดวะครับ เนี่ยทุเรียนสี่ปีครับผม เนี่ยครับ โอ้โหมโหฬารเลยครับ ผมสี่ปีครับผม เนี่ยครับ ต่อไปเราก็เอาดอก โรยสารเอาดอกดอกจะออกช่วงนี้ครับผม ลูกก็หนึ่งสองสามสี่ลูกครับผม ต้นหนึ่ง ประมาณเก็บยี่สิบสามสิบลูกครับ สุดยอดครับผม ทุเรียนหมอนทองครับ สี่ปีต้นใหญ่กว่าผมเองครับผมสูงใหญ่ครับผม ตอนนี้ลูกประมาณเก็บยี่สิบครับผมถ้ามันออกมาแบบสมบูรณ์ครับ นี่ครับ สุดยอดครับผมหญ้าเริ่มขึ้นแล้วครับ ปุ๋ยของเราใช้ปุ๋ย ตาปานินทองครับผมเก้าเก้า นี่ครับ บรรยากาศให้ดูบรรยากาศครับผม ลำลาแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม ชาว YouTube ทุกคนทั่วโลกครับผม ใส่ปุ๋ยครับพี่น้อง สวัสดีครับ